โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
อ่ะมาฟังดิ
อยากฟังเรื่องสยองใช่ไหม ได้เลย
เอ้ย อ่ะเอา
กลางดึกคืนหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องมืดมืดที่ไม่รู้จัก
อุ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็เข้ามาที่บ้านสวนของเรานะครับหลังจากที่ไม่ได้เข้ามาเกือบสองเดือนนะครับนี่วันนี้อะไรมาครับ
ป้าไม่ได้เข้ามาแต่แม่เข้ามาอยู่
เออใช่ใช่ใช่
อยู่ประจำ
แม่มาประจำแต่ป๋าไม่ได้เข้ามา คุณเอาอะไรมาครับ
เอาต้นกุหลาบมาไว้บ้านสวนบ้างครับ
เอากุหลาบครับกุหลาบ อ่าเอามาไว้นี่บ้างแล้วเราก็เอาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมาประจำการอยู่ที่นี่ บีม บีมดูต้นหูกระจงดิ ดูใบร่วงดิบีมกองเพียบเลยดูดิ โอ้ แห้งแล้งครับเพราะฝนไม่
อยากเหยียบอ่ะ
เหยียบได้ถ้าฝุ่นมันจะติด รองเท้าคุณบ่าว จมเลยนะจมเลยนะเข้าไปจมเลยนะเอาตรงนี้ดีว่า
ไม่ได้เหยียบ
เอาเอาเอากางเกงเลอะนะเอาดิอย่าล้มแล้วกัน อ่าสกปรกปะล่ะ <laughs> เอาไปเตะทำไม ระวังเจ็บขาถ้าเกิดมีกิ่งไม้อะ
ยกไหวไหม
เด็ก
ช่วยแม่หน่อย
เด็กไม่เคยเตะใบไม้เล่นครับ กำลังบ้าพลังอยู่ อ่าแล้วถ้าเขาทำหล่นนะ
ไม่หล่นหรอกเขาน่าจะมีแรงยกแล้ว
อยากก้นถังท้องได้เลย
เออ นี่เบากว่าถังทองอีก
ไปดิเอาไปไว้ในห้อง เดี๋ยวไปปล่อยเลยไปปล่อยดูดฝุ่นเลย คุณนอนเลยเหรอ โอ้โหสบายนะ
บ้า เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าบีมอยากฟังเรื่องผีเดี๋ยวปาให้ Google Nest Mini เล่าให้ฟังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพิ่งเสียบปลั๊ก
มีของแรอยู่
ของเลอะไรครับ ฮะยังไม่หมดอีกเหรอ กินเลยเหรอ โอ้มาถึงคุณเหนื่อยอะไรเนี่ยคุณกินสปอนเซอร์แล้ว
อยากกินเฉยๆ
โอ้ เอ้า ยังไม่ทันทำงานเลยกินสปอนเซอร์แล้ว ระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปฟัง Google เล่าเรื่องผี นี่เห็นไหม ป้าเอา Google Nest Mini มา เดี๋ยวให้บีมเป็นคนพูดนะ Google เล่าเรื่องผี พูดใกล้พูดใกล้อ่ะ
โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
อ่ะมาฟังดิ
อยากฟังเรื่องสยองใช่ไหม ได้เลย
เอ้ย อ่ะเอา
กลางดึกคืนหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องมืดมืดที่ไม่รู้จัก
หุยมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ
ในห้องมีประตูลึกลับสองบาน บานหนึ่งสีเขียว บานหนึ่งสีแดง คุณต้องเลือกว่าจะเปิดประตูบานไหน
เขียว
บ้านไหน
เขียว
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี assistant กำลังค้นหาข้อมูลอย่างขมักเขม้น แต่อยู่ดีๆ อินเทอร์เน็ตก็ตัดไป
นี่สยองขวัญตรงไหน
ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไง
ปิดเน็ต
อินเทอร์เน็ตมือถือไม่พร้อมให้บริการในอุปกรณ์ของคุณ
เอ้า อะไรอ่ะ
น้องบีมว่าน่าจะเออ
โอเค Google ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ฉันกลัวตอนเน็ตล่มที่สุด เพราะจะไม่มีทางรู้ได้เลยเวลาคุณเรียกหา
เอ้า อะไรอะ Google แกล้งกันเปล่าอินเทอร์เน็ตมี โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
อยากฟังเรื่องสยองใช่ไหมได้เลย
ใช่ใช่
กลางดึกคืนหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องมืดมืดที่ไม่รู้จัก
ซ้ำปะเนี่ย
อืมครับ
ในห้องมีประตูลึกลับสองบาน บานหนึ่งสีเขียว
ซ้ำอ่ะ
บานหนึ่งสีแดง คุณต้องเลือกว่าจะเปิดประตูบานไหน
มันไม่ใช่ เรื่องเล่ามันเป็นคำถาม
ไม่ฟังแล้ว Google เล่าเรื่องซ้ำเคยฟังไปแล้วเรื่องเนี้ย
โอเคค่ะ
ขอฟังเรื่องใหม่ก่อนดิ
โอเค Google เอาเรื่องผีเรื่องไม่เรื่องไม่ไม่เอาเรื่องเดิม
ขอโทษนะไม่เข้าใจ ลองพูดแบบอื่นได้ไหม
โอเค Google กินข้าวยัง
ขอบคุณที่ถามค่ะฉันอิ่มและเต็มไปด้วยข้อมูลมากมายแล้ว
จับกุ้ง
ฉันสามารถค้นหาร้านอาหารอร่อยๆใกล้คุณได้นะคะ
จริงเหรอโอเค Google งวดหน้าหวยออกอะไร ฟังฟัง
บอกทีไรเฉียดไปทุกที ขอลุ้นไปกับคุณแล้วกันค่ะ
<laughs> ในส่วนของด้านหน้านะครับก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ฝรั่งครับ ออกลูกแล้วนี่เดี๋ยวพามาดู
นี่แม่บีเก็บไปหลายรอบแล้วนะ
ใช่
ไปกิน
ต้องห่อไว้นะกันแมลงนี่ ฝรั่งฝรั่ง
มาดูฝั่งนี้ดูบนเริ่มเลย
อ่าเป็นไงสสวนของเรามีฝรั่งออกแล้ว ว้าว
ผิวไม่ค่อยสวยแต่ว่าอร่อยนะ
กรอบด้วยเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวรุดอืม
มีหนอนฝรั่งไหม
ทำยังไงให้ผิวสวยอะ
ไม่รู้สิใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกป๊าบาสแม่บีด้วยทำไงให้ฝรั่งผิวสวย
ห่อกระดาษปะ
มีหนอนฝรั่งไหม
อะไรครับ
นี่เต็มเลย
ผึ้ง เฮ้ยมันก็ต่อยเราดิ
พอตอนช่อดอกอะ
ไหนเฮียผึ้ง
เต็มเลยอะเดี๋ยวสงสัยเขาผสมเกสรช่อดอกมะพร้าวมั้ง เต็มเลย น้ำหวานกินน้ำหวานกัน รังเขาอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยใช้ผึ้งจริงๆด้วยอย่าไปใกล้เลยเสี่ยวต้อย
แถวแถวนี้มั้ง
ไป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 ต้นมะพร้าวป่ะเดี๋ยวไปดูผักข้างหลังกัน
ซึ่งมันจะไม่ทำอะไรเราถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็
อ่าบางทีมันก็ต่อยไม่มีเหตุผลนะ
ช่วงนี้หน้าหนาวต้นหูกระจงเห็นทุกต้นเลยนะ
เว้ยเว้ย
ใบร่วง
นกได้ยินเสียงคนบินไปเลย นี่ครับสนามยิงธนูของเรา
เดี๋ยววันไหนต้องเข้ามายิง
วะเดี๋ยวมีอะไรให้ดู
อะไร มีอะไรให้ดู
ร่องรอยการยิงตรงนี้
อ่า ยังอยู่อีกเหรอ แก้ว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 
แม่นไหมตรงเนี้ย
อ่า ไปไหนครับ
พาไปดู
ดูอะไร
ฟักทองก่อน
ฟักทองเหรอครับมีลูกยังมีลูกยัง
มีแล้ว
มีแล้วเหรอ บีมรู้จักฟักทองไหม
รู้จัก
อ่าเนี่ย พาไปดู ต้นพัมคิน อ้าวเนี่ยโตแล้วเนี่ยห่อไว้อะ
แจ็คโอเลนเทิล
หลายลูก
ว้าวฟักทอง
เอาไปทำสังขยาฟักทองนะอือหืออร่อย
โอ้แจ๋วเลยต้นเป็นอย่างนี้นี่เอง
ป้า
อะไรครับ
เช้าพรุ่งนี้เช้านี่คือกระแตฟุฟิตกัดหูขาด
ไอ้กระกระกระแตไม่กินกระแตไม่กิน
กัด หูขาดแล้วก็
เขากินผลไม้
แทะแทะแทะ
ฝรั่งเนี่ยเขากินพอหมดหน้าฝนน่ะหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นนะโอ้ถ้าหน้าฝนหญ้ายาวมาก ต้นข้าวโพดครับ อืมต้นใหญ่แล้วแล้วก็อันนี้
หัวไชเท้า
ไหนขอดูหัวหน่อย
อยู่ในดินน่ะ
แหวกแหวกดูหน่อยหัวมันโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะเนี่ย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 จริงจริงจริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยใช้เท้าแต่หัวเขาขึ้นอยู่ในดิน
อืม ใช่หัวอยู่ในดิน
แจ๋วเลย ใช้เท้าด้วย
ก็ชอบดิน
ฉันจะเป็นราชาผักสลัดให้ได้เลย
โอ้ อะไรของคุณ
ฉันจะเป็นราชาผักสลัดให้ได้เลย
ราชาผักสลัดอะไร ระวังนะระวังล้มเจ็บนะ
ตอนแรกตรงนี้มีแปลงแตงกวา
ใช่นี่ข้างหลังก็ตัดต้นไม้ออกไปเยอะแล้วเพราะมันยื่นเข้ามารกมาก นี่ตรงนี้ก็ ปลูกอะไรบ้างครับแม่บี
ไข่ครับ
อ๋อตะไคร้ นี่หัวไชเท้าเห็นหัวชัด
นี่เห็นหัว
อันนี้เห็นหัวชัดปลูกอยู่ในบล็อก ง่า ไชเท้าครับ
บล็อกนี้เดี๋ยวไว้จะลงต้นพริก
โหตะไคร้เต็มเลยอะตรงนู้น
อันนู้นมีค่า
นี่อะไรครับเรื่อยๆเนี่ย
อันนี้ถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวเหรอครับ
ออกฝักแล้วนะ
ไหนขอดูครับขอดู ถั่วฝักยาวอ๋อ
เอาเม็ดจากที่บ้านมา มีต้นที่เคยปลูกที่บ้าน
ถั่วฝักยาวออกฝักแล้วว้าว
เตรียมเดือยนะ
เป็นซุ้มเป็นซุ้ม นี่แหละก็ประมาณนี้
บอกไว้
ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะอืม
นี่แตงกวามาอยู่ตรงนี้
เขาจำไม่ได้ว่าทางเดินตรงนี้มันเป็นปูน มันเป็นปูนครับ แล้วเราก็ย้าย ต้นไม้ของแม่มาอยู่ข้างหลังตรงนี้ ไม้ใบอ่า นี่
เนี่ย
แล้วก็ดอก
ออกดอกเยอะมากเลยอ่ะ
ดอกน้ำวัวนี่ออกเต็มเลย
ดูดิดอกเบลอเลยสวยนะ
โอเคก็ประมาณนี้นะส่วน เอฟ ซี คนไหนอยากให้ป๋าทำคลิปอะไรเกี่ยวกับบ้านสวนเนี่ยคอมเมนต์มาถ้าป๋าทำได้ป๋าจะทำให้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นะครับ บ๊ายบาย